สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอยู่เช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ปู่ตาจ๊ะเสราะนะท่านผู้ชม วัดเทพชัยมงคลหรือวัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็มาขอตัวเลขนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขด้วยกันนะครับ ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชม
เห็นเป็นเลขอะไรคะพี่
อันนี้เลขสองอันนี้เลขห้า
ใช่ใช่โอ้เห็นเป็นสองห้าเหรอคะพี่
สองห้า
ไหนชี้ใหม่ซิให้ดูด้วย
ชัดมากเลย
จ้ะ จ้ะเห็นอยู่พี่
สองห้านี่นี่มันเห็นไป
อื
อืม
เลยมันไม่ต้องอันนี้น่ะมันเห็น้ตั้งแต่
มโอ
ก็ชัดเนาะ
มานั่งเลยน่ะพี่เทศ
จ้ะจ้ะ
ตั้งแต่เรามานั่งเลยน่ะ
อืม เห็นเลขสองห้านะครับท่านผู้ชมเนาะ สองห้าห้าสองนะครับท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันด้วยนะครับ
แล้วสามตัวมัน มันชัดแค่เลข
ขณะนี้เราอยู่กับแอดมินหวานนะผู้ชมเนาะ
ไอ้สามตัวนั้นมันชัด เลขเจ็ด
เพิ่งเห็นหน้าค่าตาเคยได้ยินแต่เสียงนะผู้ชม
เลขเจ็ดหรือว่าเลขหนึ่งหรือเลขสามนี่ก็ไม่รู้แต่ตรงกลางแต่ว่าอันนี้เป็นเจ็ดอันนี้เป็นสามแต่นี่มาสงสัยตัวนี้ว่ามันคือเลขอะไร แค่นั้นเลยสามตัวนั่นน่ะ
ข้างบนเห็นเป็นเจ็ดสามเหรอคะ
มันตัวนี้เป็นเลขเจ็ดแต่ ไม่รู้ว่าหนึ่งหรือสามแต่สามในสามแน่นอนแต่ตรงนี้ มันจะเป็นเลขอะไรหนึ่งหรือว่าเป็น หกหรือว่าอะไรนี่แหละ แต่ว่าเจ็ด กับสามนะชัดมาก
อืมแต่ตรงกลางตรงกลาง
แต่ข้างล่างนะสองกับห้า
ตรงกลางหนูมองเห็นเป็นหกอยู่นะพี่
เอองั้นเดียวกัน ตัวเดียวกันงั้น เจ็ดหกสามข้างบนนะสามตัวน่ะ ชัดเลย
ข้างบนเจ็ดหกสามบอก
นี่เลขเจ็ดนี่หกนี่สามสองห้า
เจ็ด หก ใช่
ให้ทั้งล่างทั้งบนเลย
อุ้ยชัดเลยอยู่ในนี้ชัดมาก
อืม
เออ โอ้ไม่น่าเชื่อเลย
สามตัวเห็นอะไรนะ
เจ็ดหกสาม
สามตัวเห็นเจ็ดหกสาม สองตัวเห็นสองห้าเนาะ
ตั้งแต่มาถึงน่ะตอนที่คุยกับพี่น่ะมองไปเอ้าเขาให้แล้วต้นนั้นไม่ต้องทาเลยเลย
ไม่แขน <laughs> ตั้งท่าใหม่เกิน
ตั้งท่ากัน
เดี๋ยวนะจะซูมเข้าไปให้ดูชัดๆสองห้าห้าสองนะผู้ชมเนาะ
ทำความสะอาด ปูหน่อยสิปูทำไม เลอะเทอะแต่คะ
เจ็ดหกสามเหรอ
เจ็ดหกสาม
ข้างบนเห็นเจ็ดหก็สาม
แต่ก พิจารณา
นี่ข้างล่างเห็นเลขห้าชัดมากเลย
ชัดมากเลยน่ะ
อืม ชัดเนาะสองห้าน่ะชัดจริงๆเนาะ
ไม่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 เนี่ย ไม่เนี่ย
ชัดมากเลยน่ะ
เนี่ยพี่หนูเห็นตรงนี้
อ่ะ
ไหนเราเห็นตรงไหน
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะ ชี้ชี้อีกสิ
เอาไหนนั่งแล้วนี่นี่นี่ หนูเห็นตรงนี้พี่หนูเห็นสี่ห้านี่ชัดมากเลย
อ่า
อืม
เนี่ยเลขสี่ตรงนี้เลขห้า
เออ จริงๆด้วยนะตอนนั้นว่าสี่ห้าเห็น
เห็นไหมพี่ เห็นไหมชัดมากเลย
เห็นอยู่นะเมื่อกี้
ตรงนี้เลข เลขสี่ นี่
โอเค
ข้างล่างใช่ไหม
เลขสี่
โอเค
เนี่ยข้างล่างใช่ไหม
นี่เลขสี่ตรงนี้เลขห้า
อืม อืม
เออ
สี่ห้าห้าสี่
แล้วทำไมมันไปติดกันแท้
เนี่ยเลขสี่
เออเฮกสี่เอง
นี่เลขห้า
สี่ห้าห้าสี่เนาะ
สี่กับห้านั่นน่ะ
ชัดมาก
เออ
เห็นชัด
เลยพี่
ทำไม
จริงๆด้วย
เออทำไมมันชัดแท้ ไม่ต้องทาเลยถ้าเขาจะให้นะ
ชัดแล้วแหละเห็นแล้ว
ไม่ต้องทาเขาให้แล้ว
สองห้าห้าสองสี่ห้าห้าสี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันจะเรียงกันยังไงนะ ถูกเลยแหละพี่เทพ
อืม
มันเต็มเต็มเลยแหละ
ถูกแล้วก็ถูก
อ่า แต่ดูในนี้มันจะชัดกว่าชัดมาก
จ้ะ ไหนพี่เห็นตรงไหนเมื่อกี้รบกวนพี่ชี้ให้ดูนิดนึงค่ะ ไหนตรงไหนจุดที่พี่เห็นเมื่อกี้
อืม นี่สองนี่ห้า อันนี้เจ็ดนี่หกนี่สาม
อ๋อตัวใหญ่ๆเนาะพี่เนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อเนี่ยนะคะคุณพี่เห็นตรงนี้นะคะเนี่ยเลขสอง
สองตัวใหญ่เลยนะ
นี่เลขสองตัวใหญ่ๆนี่เนาะ
จ้ะนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็ข้างหลังเป็นเลขห้า
ตัวใหญ่เลยนะ
ข้างบนเห็นเป็นเจ็ด
เจ็ด
หก
หกสาม
สามนะคะท่านผู้ชม
ชัดอยู่ตรงนี้ทำไมชัดแท้
ส่วนแอดมินเห็นตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแอดมินเห็นชัดมากเลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านลองมองดูนะคะแอดมินเห็นตรงนี้ เห็นเป็นสี่ห้านะคะท่านผู้ชม
ติดกันเลยนะหนุ่มติดกับสองห้า
สี่ห้าชัดเนาะ
จ้ะตรงนี้เลขสี่ตรงนี้เลขห้า
เลยนะติด ติดกันเลย
ชัดมากเลย
สี่ห้าห้าสี่นะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็สองห้าห้าสองเนาะ เจ็ดหกอะไรนะ
แต่แต่มองในนี้หกชัดเนาะ
เจ็ดหกสามเหรอ
เจ็ดหกสามน่ะชัด
เจ็ดหกสาม
อืมชัด
เจ็ดหกสามด้านบนนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยตรงนี้ค่ะเนี่ยคุณพี่มองเห็นตรงนี้เป็นเจ็ด
เจ็ด หก
หก
สาม
สาม แล้วก็ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะคะเห็นเป็นสอง
สองห้า
ห้า ส่วนแอดมินเห็นตรงนี้นะคะตัวเล็กๆนะคะท่านผู้ชมเห็นเป็นสี่
โอ้โห
ห้าเนี่ยนะคะ
ติดกันเลย
ท่านผู้ชมทางบ้านก็ลองส่องไปพร้อมๆกันนะคะว่า
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์
จะเห็นเป็นตัวไหนนะคะท่านผู้ชม
กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับ พบกันบนช่องคนหน้าตาดีสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย